เอ็นดูจีซูเตรียมของขวัญให้กับแฟนๆที่มาให้กำลังใจ น่ารักและน่าประทับใจเมื่อจีซูแบล็คพิงค์เตรียมของขวัญสุดพิเศษให้กับแฟนๆที่มาให้กำลังใจเธอสำหรับการบันทึกเทปการแสดงล่วงหน้าในรายการเพลงอิงีกาโย สเตจผลงานโซโล่ที่เพิ่งปล่อยออกมา ซึ่งถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี ในเซตของขวัญมีทั้ง Dior Addict Lip Glow สี 031 สตรอเบอรี่ที่สลักชื่อ JISOO บนปลอกลิป แบบ limited สุดอะไรสุดมีคัพเค้กรูปดอกกุหลาบแสนน่ารัก เข้ากันกับคอนเซปต์เพลง Flower ของเธอ และยังมีโปสการ์ดพร้อมกับการ์ดความในใจที่แสดงความขอบคุณถึงแฟนๆ ที่รักและสนับสนุนผลงานโซโล่ครั้งแรกของเธอด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ